สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็นำเมนูอาหารเหนืออร่อยๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราจะทำแอ๊บหมูสมุนไพรค่ะ หอมอร่อยมากเลยนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างพี่แปะไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามคลิปกันได้เลยค่ะ พอนวดเหนียวได้ที่แบบนี้เราก็นำไปห่อใบตองได้เลยค่ะ ถ้าบ้านเพื่อนๆมีใบตองเยอะก็แนะนำให้ทำห่อเล็กๆบางๆนะคะ จะได้สุกง่ายๆเวลาปิ้งค่ะ อันนี้ของพี่จะใส่เตาอบนะคะ ใบตองก็มีไม่เยอะค่ะ ก็เลยทำห่อใหญ่แล้วก็หนานิดนึงนะคะ ห่อตามที่เราถนัดกันเลยค่ะ ห่อเสร็จเรียบร้อยของพี่จะใส่เตาอบค่ะ ไฟ สองร้อยสามสิบ องศานะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ เพราะว่าห่อใหญ่ค่ะ มาดูที่สุกเรียบร้อยนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูด้านในกันนะคะ ว่าหน้าตาจะน่าทานขนาดไหนค่ะ แอ๊บหมูนี่จะเป็นแอ๊บหมูสูตรเจียงฮายเจ้า ล้ำขนาดเลยเพื่อนๆลองทำกันดูนะเจ้า กินกับข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ได้เจ้า ดูจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจ้า สำหรับวันนี้คงต้องไปก่อนนะเจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีเจ้า